มาดูเรื่องของการส่งเสริมผ้าไทยกันบ้างนะคะล่าสุดทางกรมพัฒนาชุมชนส่งเสริมผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกค่ะ
ครับ
อัตลักษณ์ผ้าใต้นะคะ บาติกโมเดลค่ะ เพื่อสนองพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา แล้วก็เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่า เพิ่มภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ตลาดสากลค่ะ โดยที่ไอคอนคราฟต์ชั้น 4 นะคะ ศูนย์การค้าไอคอนสยามค่ะ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ผ้าบาติก บาติกโมเดลสู่ตลาดสากล ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย จัดขึ้นเพื่อสนองพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในการสืบสานพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเฉพาะเรื่องของการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยให้ดำรงอยู่ ยังคงสร้างสรรค์ต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยให้ทันสมัยสู่ตลาดสากล เพื่อส่งเสริมพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นของภาคใต้ ให้เป็นต้นแบบในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายค่ะ ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานตราสัญลักษณ์สำหรับโครงการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ผ้าบาติก บาติกโมเดลสู่ตลาดสากล ทรงออกแบบตราสัญลักษณ์ด้วยพระองค์เอง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ ในการร่วมกันสืบสานและต่อยอดภูมิปัญญาสู่ผ้าบาติกผืนงาม ที่มีความร่วมสมัยอย่างยั่งยืนค่ะ โดยมีคณะที่ปรึกษาโครงการผ้าไทย ให้สนุก และผู้ทรงคุณวุฒิด้านการออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอ ไปให้ความรู้แก่สมาชิกจากจังหวัดกระบี่ จังหวัดนราธิวาส และจังหวัดปัตตานีที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ประกอบไปด้วยปราชญ์ชาวบ้าน ช่างบาติก ผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนจำนวน 140 คน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาต่อยอด และการยกระดับผลิตภัณฑ์ผ้าบาติก ให้มีความทันสมัยเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะ